โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็พาทุกคนนะครับผมกลับมาอยู่ที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์มาที่หน้าเว็บ VIP ได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปแจกโค้ดฟรีกันดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดเลยนะครับ โอเคนะผมเราเข้ามาที่หน้าเติมโค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็รหัสโค้ดนะผมตามผมตรงช่องด้านล่างนี้นะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด VIP JT HS7 นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันเลยนะครับผมเสร็จแล้ว ให้ทุกคนกดตรวจสอบไปนะผมกรอกตามนี้แล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบไปนะครับ นี่นะผมแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมเสร็จแล้วให้เราเข้าไปดูที่บัญชีของเรานะครับผม เข้าไปตรงนี้นะผมดูที่ไพ่คงเหลือของเรานะผมก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคนก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็เอาอย่าลืมเอาไปใส่กันด้วยนั่นเองนะผมส่วนใครที่นำไปใส่ไม่ทันนะผมโค้ดหมดก่อนอะไรแบบนี้นะผมก็รอติดตามคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาแจกกันอีกนั่นเองนะครับผม ส่วนโค้ดวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแจกกันอีกคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ